อ้าวมาอีกหนึ่งเรื่องชลบุรีค่ะ ประเพณีวิ่งควายนี่เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็หนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะเขาจัดกันมาในร้อยกว่าครั้งแล้วคุณผู้ชมคะครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ครั้งก่อนๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของชลบุรีให้กลับคืนมามีอะไรให้ดูหลายอย่างเยอะแยะเชียวคุณผู้ชมวันนี้รวบรวมมาให้ดูค่ะเล่าไม่ธรรมดาเล่าแบบแรปข่าวครบจบในหนึ่งนาที วันนี้พามาดูไข่ ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว จะออกอากาศไม่ได้นะเจ๊ศรี
อะไรคิดอะไรก็งานนี้มีทั้งไอ้ไข่แล้วก็มีน้องควายไงเอาไม่เชื่อดูสิจ๊ะ เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถไปไปการงานวิ่งควายชลบุรีจัดเป็นครั้งที่หนึ่งสี่เก้าแห่ขบวนการเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่แต่งสวยแต่งหล่อกันจัดจ้านใครถนัดแต่งฮาอลังการก็ว่าไปเดี๋ยวนะหนูน้อยตัวเหลืองๆไม่ได้นะลูกเสื้อผ้าไม่ใส่อ๋ออด้วยแรงศรัทธาขอไหว้ได้รับน้องเขาแต่งเป็นไอ้ไข่ มางานหนึ่งเดียวในโลกทั้งทีมานี่ค่ะพี่อย่ามัวดูไข่อะไอ้ไข่นะกิจกรรมวิ่งควายพลาดไม่ได้การแข่งขันนี่คือไฮไลท์ แข่งขันตะกร้อลอดบ่วงปีนเสาน้ำมันประกวดสุขภาพควายคนสนุกควายสนุกครื้นเคงเงินสะพัดก็กระจายรายได้ โอ้มีแต่อะไรสวยๆงามๆอะไรน่ารักน่ารักก็มีให้ดูกันนะคะต้องเซ็นเซอร์ช่วงล่างของไอ้ไข่ไว้สักหน่อยนะคะ ออกอากาศไม่ได้นะคะเอาก็เป็นสีสันคุณผู้ชมประเพณีวิ่งควายที่จังหวัดชลบุรีนะคะนอกจากไฮไลท์ของเขาคือกิจกรรมวิ่งควายแข่งกันใช่ไหมคะก็ยังมีขบวนแห่ต่างๆอีกด้วยนี่ก็ถือเป็นการกระตุ้นรายได้ในชุมชนนะคะนี่ถือว่าเป็นงานที่ดีทีเดียวนะ